สำหรับ แม่ติ้วคิดว่าประชาชนเข้าใจอะค่ะเข้าใจถึงแม้ว่าคุณจะเปลี่ยนวิธีการแต่ถ้าประชาชนได้ประโยชน์ประชาชนก็โอเคนะคะอันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำรัฐบาลนะคะผู้นำประเทศนะคะก็โปรดช่วยนะคะมองนะคะว่า ประชาชนนะคะต้องการอะไรจริงๆนะคะณสถานการณ์ในแต่ละครั้งมันอาจจะไม่เหมือนกันมันอาจจะไม่จำเป็นว่าคุณจะทำตามนโยบายที่คุณสัญญาแต่ถ้าสิ่งที่คุณทำและ คุณไม่ต้องรอให้ถึงวันที่คุณจะทำตามสิ่งที่คุณสัญญาเอาไว้ได้ แต่คุณทำอะไรสักอย่างเพื่อบรรเทาเบาบางความเดือดร้อนของประชาชนและในวันที่เศรษฐกิจของประเทศก็ดูจะแย่คุณมีวิธีการอื่นไหมที่คุณจะสามารถทำให้มันเดินหน้าต่อไปแล้วประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุดหรือน้อยลงได้สักนิดก็ยังดีนะคะอันนี้ก็อยากจะฝากนะคะ
UTN Today
อาสาสื่อสาร